บ้านสวน หญิงรฐา ถูกครหาใช้ชีวิตสุขสบาย ไม่คิดช่วยป๋าเทพ แม้เป็นหลาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดารานักร้องมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหญิงรฐาหรือยาย่าหญิง และคุณแม่น้อยโพงามที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักกันต้องมาทำงานเป็นหลัก จึงทำให้ชีวิตวัยเยาว์ของเธอต้องอยู่กับพี่เลี้ยงเป็นส่วนใหญ่ แต่นั่นกลับไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เธอเป็นข้ออ้างชีวิตวัยเยาว์ว่าขาดความอบอุ่น ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องน่ายินดีเมื่อสาวหญิงเปิดเล่าภาระของครอบครัว ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ล้านแต่พอขายบ้านอะไรก็ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท ก็คือเคลียร์เลยยอดคนนี้เท่านี้ หญิงไหวเท่านี้ และมันเป็นเรื่องของดอก คือจ่ายไปตั้งเยอะ เจ้าหนี้เขาก็ไม่ยอม มันเป็นอาชีพของเขา เลยตัดสินใจเอาแบบ ดอกรวมกันทั้งต้นทั้งหมด ไหวเท่านี้ มีตังสดเท่านี้ ซึ่งเขาก็บอกได้ตังสดกัน ก็เคลียร์เคลียร์ มีเท่าไหร่ ก็แบบปิดบัญชี เหลือไม่กี่หมื่นเองช่วงนั้น แต่พอมีงานเราก็ทำงานทำงาน จนสุดท้ายก็ปลดภาระจนหมด ทั้งนี้ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวอย่างยาย่าหญิง เคยได้ออกมาเปิดใจหลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีของเทพโพงาม ที่ตัดสินใจขายบ้านเพื่อใช้ภาระที่มีอยู่ แถมยังตัดสินใจจะไปใช้ชีวิตอยู่ลาว งานนี้หลานสาวอย่างยาย่าหญิง เลยโดนครหาต่างๆนานาว่าทำไมถึงไม่ไปช่วยเหลือทั้งที่เป็นหลานแท้ๆ โดยสาวหญิงเผยเหตุผลแท้จริงว่าป๋าเทพไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครอยู่แล้ว แกเองก็ชอบที่จะอยู่คนเดียว แต่มุมของครอบครัวเราก็มีสอบถามกันตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้งานน้อย ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเยอะ เรื่องของการดูแลไร่ จริงๆเราก็ทำในส่วนของเรา ภาระของเรา เราก็ต้องรับผิดชอบ หญิงช่วยในเรื่องของการหางาน แล้วหญิงกับลุงเองก็ไม่ได้เจอกันเลยหลังจากคุณตาเสีย ช่วงก่อนคุณตาเสียจะเจอบ่อย เพราะลุงเทพจะมาที่บ้าน เพราะคุณตาอยู่บ้าน ลุงเทพก็จะมาซื้อขนม ซื้อข้าวมาให้ แต่พอคุณตาเสียเมื่อกลางปีที่แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่คุณแม่จะถามตลอด แต่ส่วนใหญ่ลุงเทพจะบอกว่าไม่มีอะไร หลักๆก็คงเป็นเพราะไม่ค่อยได้เจอคน แกเลยเหงา เลยอยากไปอยู่คนเดียว อยากไปอยู่ไร่ อยากทำอะไรที่แกอยากทำ ซึ่งหญิงเองก็เสียดาย เพราะลุงเทพเองก็ยังมีคนรักอยู่เยอะ เรื่องของการแสดงหญิงก็เสียดาย แต่ก็โล่งใจว่าคงไม่ได้ลาออกไปไหน ทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดบ้านสวนของหญิงรฐา โดยเธอนั้นเล่าว่า สวนหย่อมของบ้านหลังนี้จะเต็มไปด้วยดอกกุหลาบ เพราะคุณแม่น้อยชอบปลูกดอกกุหลาบมาก ส่วนการตกแต่งภายในและภายนอกรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ ตนให้แม่น้อยเป็นผู้ดูแลทุกอย่างเลย เห็นแม่น้อยทำอะไรแล้วมีความสุขตนก็สุขด้วย ซึ่งมูลค่าของบ้านก็เฉียด สิบ ล้านบาท เรียกได้ว่าสวยงามน่าอยู่มากๆค่ะ และหากใครอยากติดตามชีวิตครอบครัวสาวหญิงเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี ส่วนตัวเลยนะคะ